เส้นละ120 บาท
พอใส่นี่กระชับหำกระชับไข่แล้วก็มาซื้อใหม่
มาเอา แม่ค้าอารมณ์ดีจังกัน ของประดับสวยๆเลย น่ารักดีอะ เอาไว้สะสมอ่ะ สวัสดีครับคลิปนี้ปุ้ยออนทัวร์อยู่ที่สำเพ็งนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเดินสำเพ็งกันครับ หลังจากที่เราไม่ได้มานานหลายเดือนแล้วนะครับ น่าจะ 5-6 เดือนหรือ 7 เดือนนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงก็ไปชมกันครับวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ไปดูกัน สำเพ็งครับ ก็จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งทางขวากับฝั่งทางซ้ายครับเดี๋ยวเราเดินฝั่งทางซ้ายก่อนครับ ก็เราไม่ได้มานาน ผมน่าจะถึง7 เดือนนะตั้งแต่เขาปรับปรุงใหม่ครับแต่สงกรานต์ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นบรรยากาศตอนบ่ายโมงครับสำเพ็งครับ เรามาทางท่าดินแดงนะครับข้ามน้ำมาตรงท่าน้ำราชวงศ์นะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายแล้วกันครับ สำเพ็งครับสำเพ็งล่าสุด เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้ ไปดูกันว่าใกล้ๆเทศกาลปีใหม่อย่างนี้มันจะมีอะไรขายบ้างครับ อะไรที่เป็นเทรนครับเนี่ยซอยเนี่ย โอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะ บ่ายโมงอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ คนเยอะก็ระวังกระเป๋าด้วยนะครับ คนมันเยอะครับซอยก็จะเล็กๆครับ คน เขาก็จะขายของกิ๊ปชอบน่ารักน่ารักครับสำเพ็ง
คือเป็นของฝาก
เป็นของฝากของปีใหม่ครับ อันนี้อะไรโบ ที่คาดผม
ใหญ่ไปอีก มันมีแบบนี้เลยมันย้อยลงมา
อันนี้อะไรโบอ่ะ
ใช่ดูแบบนี้ย้อยลงมา
มีหมวกมีโบ
ใหญ่กว่านี้ไม่มี
ส่วนราคานี้ก็ต้องแวะถามเอานะครับคนเยอะครับ
บางร้านก็
บางร้านเขาติดราคาไว้ มีชุดนอน ตั้งแต่สงกรานต์มั้งที่เราไม่ได้มา
ฝั่งโน้นไงที่เขาปรับปรุงใหม่
ใช่ ร้านนี้มีหมวกครับ ขายหมวกครับร้านนี้ โอ้คนเยอะครับ ก็เดินก็ระวังกระเป๋าสตางค์ครับคนเยอะครับ
ตอนนี้เหรอผมอยู่ ตรงป้ายสีชมพูนะ ไอ
บรรยากาศสำเพ็งครับใกล้ช่วงปีใหม่ครับ หยุดไม่ได้นะครับคนเยอะครับ อันนี้เป็น กิ๊บเป็นโบครับ คือให้ก่อนนะ ใส่แมสก่อนครับ อ่ะเราเดินดูครับคนเยอะครับ
คนกิ๊ปชอบโบสวยๆอันนี้
ก็เขาจะมีสองกะนะกะกลางคืนกับกลางวันของสำเพ็งครับ ใครอยากได้สร้อยครับ ของขวัญปีใหม่ ตอนนี้ทองราคาแพงเนี่ย เส้นละ120 บาท อันนี้ร้านขายกระเป๋า
ของเยอะมากขนมจีบ
นี่มีของกินด้วย ขนมจีบ
กล่องเล็ก60 บาท
<coughs> สูตรแต้จิ๋วอ่ะ
ระวัง ใช่คิดว่าไม่มีคน
โอ้
ใกล้ปีใหม่แล้วไงเนาะคนก็จะมาซื้อของ
ก็บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับบางคนเขาก็ซื้อมาใช้เองครับ บางคนก็ซื้อไปขายต่อครับ นี่เป็นของเล่น
ต้องเอาไป
ต้องไปต่อเองใช่ไหมพี่ เนี่ย
โน้นข้างบน
อ๋อนี่ตัวอย่างนะของเด็กเล่น ตรงนี้ก็จะโล่งแล้วครับ โอ้ มีตะกร้าไม้ เขาบางร้านก็ขายทั้งส่งทั้งปลีกครับ
น่าจะเป็นแบบนี้เลย
อันนี้เป็นกิ๊บเซนโบครับ สวยๆ ร้านนี้ขายหมวกครับ อันนี้เป็นโบติดผม คนมันเยอะนะครับอาจจะไม่ ดูอะไรมากครับก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกันครับ อันนี้โอเคสเตชัน ดูพวงกุญแจ อ๋อมีตู้เต่าบินด้วยตรงนี้ อันนี้เป็นที่คาดผม แบบมีไฟ มีกระเป๋า
จอหน้าร้านครับเนี่ย
ลิง
จอหน้าร้านครับ
ฮะ จอดหน้าร้าน
กระเป๋า มีเป้ด้วย
ปกติหรืออะไร ข้างในเหลือแค่นี้นะคะ ส่ง6ใบขึ้นไปนะคะใบเล็ก
อ๋อ 6ใบส่งนะครับพี่
ใบเล็กค่ะใบเล็ก
ใบเล็กครับ
ด้วยนี้
ข้างใน3ใบจ้ะ
ใน3ใบส่ง
บ่ได้
สวยๆอ่ะเราเดินดูก่อน
ได้เลย
อ๋อเขาจะขายทั้งส่งทั้งปลีก
นี่ไง60 บาท
อันนี้เป็นแพ็ค60 บาท
เคยซื้อไปว่ารับคนละครึ่งด้วย อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
เรงตัวละ60นะคะ ถ้าเป็นอันเนี้ยตัวเองอ่ะเราใส่ได้ยกก้นกระชับหน้าท้องนี้2ตัว50เพราะว่าสีเหลือแค่นี้ อันนั้น60 บาทเขาขายกันอยู่ตัวละ100ขอบคุณมากตัวเอง
ตัวนี้สองตัว
ได้ค่ะ
น่าใส่สบายอ่ะดูดิ นี่ของผู้ชาย
ผู้ชายค่ะตัวเอง
ผู้ชาย25 บาท อันเก่านี่ซื้อไปตอนนั้น
แถมเราคุณจะมาซื้อไหม่ล่ะพอใส่ทีกระชับหำกระชับไข่แล้วก็มาซื้อใหม่
มาเอา แม่ค้าอารมณ์ดีจังกัน
ใส่ดี
ตัวนี้มาใหม่นะลูกตัวรุ่นที่ตัวเองเอาไปมันหมดแล้วตัวนี้มาใหม่ใช่ก็จะหมดแล้วด้วยตัว20ถ้ามันนุ่ม
หนูมาเรื่อยเพราะว่า
บรรยากาศสำเพ็งครับ
ไม่เป็นไรมาเถอะตัวเองอ่ะอันนี้เป็น2เป็น 3เป็น4 เป็น5มาเถอะค่ะอุ้ยตอนนั้นน่ะที่พอเขาหยุดวิ่งคนเดินไม่ได้เลย
หนูมา อัปเดตสำเพ็ง
ครับ
ตั้งแต่เขาอัปเดตใหม่ยังไม่ได้มาแต่สงกรานต์นั่นเนี่ยยาวเลย
ขอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเถอะตัวเองมาพยายามมาวันที่จะได้มาเจอกัน
ครับ ครับขอบคุณครับขายดีๆเจ๊ขายดีๆครับครับผม
แม่เอามายัง
ครับเฮียมาแล้วขอบคุณครับกลับบ้านก็ไปรวมตัวใหม่เฮียครับ เราเดินต่อครับ ก็แม่ค้าน่ารักดีครับอารมณ์ดีครับ เด็กๆก็ชอบมาเดินนะครับสำเพ็งเนี่ย ของเล่นเยอะครับ
หนู
เนี่ยของเล่นเนี่ย
มาเรื่อย
กองซุ่มกองจุ่มนี้ครับ สติกเกอร์ อุ้ย ขายทั้งส่งทั้งปลีกครับ มีพัดลมด้วยเนี่ย พัดลมแบบพกพา
อยากได้อะ
อันนี้ของประดับสวยๆเลย
ได้อยู่
คนเยอะครับวันนี้ครับนี่นึกว่าจะไม่มีคนแล้วนะครับ ก็ จะบ่ายสองแล้วอ่ะ
เข้าร้านไหนมา
ก็เป็น อีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำครับน่ามาเดินครับ
ในตัวละ60
อันนี้ตัวละ60 บาท3 ตัว 100ตลาดสำเพ็งครับ
เมื่อก่อนเรามาทุกอาทิตย์นะ
น่ามาเดินนะครับ อ๋ออันนี้สีทองทั้งร้านเลยทั้งทองทั้งมุก พวงกุญแจครับทั้งร้านเลย
หมวกใบละ80
อันนี้เป็นเคสมือถือครับ พัดลมแบบพกพาใช่ มีชุดนอนที่สวยด้วย
หลายๆเลือกได้ค่ะ ดูก่อนได้นะ
เก็บเงินค่ะ
ก็จะมี ก๋วยจั๊บขาหมูก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนจะบ่าย 2แล้วอ่ะ
กินหมูน่ากินจัง
อันนี้น้ำลำไยอ่ะ โอเลี้ยง เราเดินตรงไป อ๋อซอยนี้มีรถวิ่งเข้ามาด้วยเนาะ
เดินตรงไปดีกว่ามั้ย
ดูของบรรยากาศครับ ก็น่ามาเดินนะครับช่วงนี้ก็ ของใกล้ปีใหม่แล้ว มีชุดซันตาคลอสด้วย อันนี้อะไรพวงกุญแจ
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะ
ขนมนำเข้าอ่ะใช่ขนมกรอบๆ
ใครที่หาแบบของ
มีกระเป๋าร้านนี้กระเป๋าล้วนๆเลยครับ สำเพ็งครับ
แล้วจะสั่งมาเยอะ
ก็จะมี กะกลางคืนกับกลางวันนะสำเพ็ง เชือกผูกรองเท้าไง
ใช่
ใช่เชือกผูกรองเท้า
มองไงเป็นยางมัดผม
พวงกุญแจครับ
พวกนี้ก็จะขายเป็นเนาะขายส่ง
ขายส่งนะปีกเขาก็ขายนั่นแหละ
ขายแต่ว่า
นี่อะไรอ๋อแอลกอฮอล์ ลองมาเดินเที่ยวดูครับสำเพ็ง นี่ใครโอ้ยบะจ่าง บะจ่างคนละครึ่งนะ บะจ่าง บะจ่างคนละครึ่ง
คนละครึ่งด้วย
รับด้วยครับ
ครับ
300ครับ
3 ลูกร้อย ครับ บะจ่างครับ3 ลูกร้อย อ๋อ ครับ ขนมบะจ่าง ตลาดภูสำเพ็งนะพี่ครับครับผมขอบคุณครับพี่ เดินดูก่อนครับ
เปรี้ยว
เดี๋ยวนะ ร้านนี้ คนตรึมครับ อันนี้10 บาทเซลล์ ของเด็กเล่นตัวต่อไงที่เขาต่อไง อันนี้10 บาทเขาเซลล์แล้ว
ของมาซื้อของจับฉลากปีใหม่
อันนี้ก็เก็บร้านแล้ว <laughs> ขายหมดแล้วเก็บร้านแล้ว <laughs>
นี่ตุนอันนี้ใช้ดี
ก็
ไม่เกินโรงแรมนอน มันมี200
อันนี้มีอะไรบ้าบินนะใช่ปะ บ้าบินจิ๋วอ่ะ โอ้โห เดินเมื่อยก็มีของกินครับมีสับปะรด20 บาทสับปะรด
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อเจสีสำเพ็ง ห่อหมกเจสี
ระวังรถตรงเถอะพี่
ห่อหมกสำเพ็งครับเจสีสำเพ็ง ตัวจริงๆ
คุณค่าเนี่ยใคร
ระวังน้องครับ
ฮะ คุณค่า
อันนี้อะไร น่ารักดี
คุณ
เอาไว้สะสมอ่ะ
ทุเรียนนี่ยังน่ารักอ่ะดูดิมีกระโปรง
โอ้ร้านนี้เหลืองอารามเลย มีพัดด้วย60 บาท30 บาทพัด80 บาท
สั่งแล้ว
ก็สำเพ็งครับ ก็จะมี2กะนะกะกลางวันกับกลางคืนเรามากลางวันนะกลางคืนไม่สะดวกมาครับ โบดำ ดูร้านนี้ตุ๊กตาเต็มร้านเลย เนี่ยเป็นพวงกุญแจครับ ดูร้านนี้ธีมคริสต์มาสเลย
หน้ามาดีเด็ก
ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็มาเดินเที่ยวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นโฮเด กุ้ยช่ายตลาดภู
250,000ค่ะ250,000
สำเพ็งครับ ตอนบ่าย 2นะ
กล้วยปิ้ง
มีกล้วยปิ้งเผือกปิ้งกล้วยปิ้งครับ
อันเท่าไหร่15 บาท
15 บาท
กระเป๋าน่ารักจังเลยอ่ะ
เอาแยกไว้ตั้งหากเด้อฉันเอาไว้ทั้งด้านนะ
ดูร้านนี้ครับ ขายสร้อยอย่างเดียว
เอาเปลือกนะ เปลือกมันชุ่มมันแช่มันเชื่อมรออยู่นี่นะ
อันนี้อะไรอ๋อผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดมือครับ ก็นานนะครับที่เราไม่ได้มาเดินเนี่ยตั้งแต่สงกรานต์ ก็จะสิ้นปีแล้วเกือบปีอ่ะ7 6 7 เดือน8 เดือนครับ ก็จะสุดตรงนี้นะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะขึ้นสะพานพระปกเกล้าครับ ร้านนี้ธีมคริสต์มาส ไม่ไปหรอก พอละ เป็นบรรยากาศสำเพ็งตอนบ่าย 2ครับ เราเลี้ยวซ้ายมาซอยนี้มา ห่อหมกเจสีสำเพ็ง นี่เขารุมอะไรกัน เขารุมอะไรกัน
เขาซื้อมาแพงมากเลยนี่ตัวเท่าไหร่
เขารับคนละครึ่งด้วย
หนูสั่งมาได้แพง
เขาบอก350
แล้วนี่หนูสั่งมา
700
700 กว่า
ครับ
ไม่รู้
ข้างคนละแบบ
คนรุมเลยครับไป
ไม่รวมกันเลย
มีกระเป๋าด้วยสวยๆเลยครับเป้
แล้วงานเราไปมาดู จะไล่อะไรหรอ
สำเพ็งครับ มีกระเป๋ามีเป้
ปีใหม่ได้
สวยๆเลย ดูดิ มีรองเท้า
ซื้อรองเท้าไปฝากใบเฟิร์น
คู่ละ100
ใบเฟิร์นชอบใส่
มีถุงเท้า
สองตัว100
2 ตัว 100อ่ะ
น้องๆชอบ
เนี่ยมีของเล่นนะสกุชชี่ อันนี้6 อัน 100มันจะนิ่มๆเอาไปบีบบีบบีบนิ่มๆ
ตัวนี้ 10 บาทนะน้องคนละราคานะ
ก็เป็นบรรยากาศสำเพ็งครับนี่ว่าจะไม่ซื้ออะไรแล้วเนี่ยก็ยังซื้อ
ขวดนม
มาเห็นอะไรก็อยากได้ครับ ใครจะซื้อมาขายต่อก็น่าจะได้ครับเขาขายทั้งส่งทั้งปลีก กระเป๋าครับ
ซื้อร้านป้าเหรอ
สิพาไปพาผมร้านต่ออยู่ เออเจ๊ก็สิไปผมร้าน
อย่าลืมมาเที่ยวก่อนปีใหม่ครับ
ก็ มาหาซื้อของครับของฝากก่อนปีใหม่ก่อนกลับบ้านเทศกาลปีใหม่นะครับเพื่อนๆร้านนี้กระเป๋าพึบ
มันบาง
เนี่ย ของสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อธีมคริสต์มาสครับ ว้าว เราก็นึกว่าจะไม่มีคนครับบ่าย 2แล้วอ่ะ ของก็ยังเยอะครับ โทษครับ เสื้อผ้ากระเป๋ากิ๊ปชอบครับเพียบ ของน่ารักน่ารัก ของฝากของที่ระลึกเอาไปฝากเพื่อนฝากฝูงนะครับ ถุงเท้า ขายทั้งปลีกทั้งส่งครับ จะซื้อไปขายต่อก็ได้ครับ อันนี้เขาขายอะไร10 บาทอ๋อที่คาดผมอะ โลละ 100อันเดียวละ10
เดียวไม่ขายเหรอ
บาท ไป โอ้นี่เขาลุมอะไรกันไหนดูดิ รุมกันอยู่ ก็ถ้าเราเดินไปเรื่อยก็จะไปทะลุที่เยาวราชนะครับเพื่อนๆกลางคืน แต่กลางวันก็ไปก็ อารมณ์คล้ายๆกันกับสำเพ็งนี่แหละครับ ถ้าเราเดินไปเรื่อยก็จะไปตลาดเก่าเยาวราชครับ คึกคักดีครับของขายเยอะครับ อันนี้ธีมคริสต์มาสครับ คนเยอะดีครับคึกคักครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ อันนี้ขายพวกอะไรเครื่องสำอางดินสอเขียนคิ้ว
ลูกค้ากวนตีนมากกว่า บ่ผิด
พวงกุญแจ ขายทั้งส่งทั้งปลีกครับพวงกุญแจ จะเตรียมธีมคริสต์มาสใช่ ไอ้ที่เป็นสีสีสีรุ้งเนี่ย อันนี้พวงกุญแจโลละ80 บาท
เอาอะไรคะ
นี่ยางมัดผม
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากอ่ะ
ดูดิ
ซื้อได้นะคะ10 บาท10 บาทแล้ว10 บาทจ้า ไป10 บาทแกไปไหน
อันนี้น่ากินมากเลยเฉาก๊วยรวมมิตร
เฉาก๊วย อุ้ย โอ้ คนแน่นครับ <laughs> เราก็ไม่ได้มานานเนาะตั้งแต่สงกรานต์นะครับสำเพ็ง ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ครับ เนี่ย60 บาท20 บาทครับ โอ้ใครบอกว่าเงียบครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเดินสำเพ็งครับเขาน่าจะเดินมาจากเยาวราช
กระเป๋าเป็นพวง
ของฝากของที่ระลึกครับของกิน มีเมี่ยงคำด้วย ว้าวดูคนครับ ช้อนเงินช้อนทอง คนแน่นมากครับ ชุดน้องหมาน้องแมวอ่ะ เนี่ย
100 เดียวจ้า
ตรงนี้จะมีของกินเยอะครับ
กางเกงในผู้ชาย10 บาทครับ กางเกงในผู้หญิงก็10 บาทนะครับหมวกไหมพรม25 บาทครับ
อ๋อนี่เขารุมอะไรกันไปดูสิ เร็ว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 
เลือกมาเลยครับไม้แขวนเสื้อสแตนเลสนะอย่างดีนะครับ10 อัน 25 บาทครับไม้แขวนเสื้อสแตนเลสครับอย่างดี10
โอ้โห
อัน 25 6เช็ด
อะไรอ่ะ
15 บาท
ผ้าห่มหมวก
15บาท
อ๋อผ้าห่มหมวก
เลือกเลย
โอ้เขารุมเลยครับ ใกล้สิ้นปีแล้วมาซื้อเป็นของฝากก็ได้เนาะ
เลือกเลยครับ
ดูดิ
อันไหนอันนี้65
เดินดูคนก่อน
โอ้นี้เลือกได้เลยนะครับตุ๊กตา20ครับ
คนเยอะมากเลยครับ
โอ้โหของถูกต้องเร็ว
ขายยังกระแจกฟรีครับ
แย่งกันเหมือนแจกเลยต้องไวนะครับ ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่มีขั้นต่ำครับ
อันนี้อะไรไม้แขวนผ้า
เลือกกันไปเลยผ้าห่มตอนนี้แย่งกันเลย50 บาทหมวกไหมพรม
เขาไปขายแถวบ้านเท่าไหร่
โอ้ดิ
หมวกไหมพรม 25
30
พรุ่งนี้รวยจ้ะ